เอ๊เดี๋ยวเปิดแล้วนะคะ เปิดของขวัญนะคะ ของใครของมัน ออสการ์ เอาน้องหันมาดิ ไม่สบาย หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวไม่สบายวันนี้ ออสการ์สบายดี ออสการ์ครับ โอ้โห โอ้โห อันนั้นของใคร
ของแม่กับพ่อ
เอาจริงอ่ะ เอาเปิดได้เลยค่ะ เยอะจังเลย เปิดของขวัญกัน เปิดของขวัญกัน อู้เต็มบ้านเลยของขวัญ ออสการ์ครับ ใครซื้อให้
พ่อแต่ว่าหนูอะเป็นคนเลือกเองหมดเลย
<laughs>
เพราะว่าโตแล้วไง เรื่องมากแล้ว
ไหนอะของออสการ์อยู่ไหนมิสออสการ์
ของลูกออสการ์
เอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะเลยจริงๆตรงนู้นก็มี
Help him.
สปานะ
Help him.
Oskar, täällä on sun paketti. Nyt katso, se on iskä ja äiti. Oliko se äiti?
โอ้เจเจได้ซิปสี่สองอันเลยเหรอ
จากย่า
โอ้โห
Oskar,
หนู request ย่าไปเหรอ
ไม่แต่เราไม่อยากได้ลูกอมไง
Onko
Missä se on?
Kelpaako se?
Mitä se on?
On JJ.
En tiedä.
Tää?
Mä en tiedä.
No siis siinä on ledivalot ja siinä oli ne sivunapit ja se on pelihiiri.
Kysy, kannattaa lukea eka. Ei sitä tälleen voi tietää.
ไฟเหรอลูก
มันเป็นเมาส์ค่ะ
อ๋อ
Kun ei ollut tarkemmin speksattu.
อ่ะแกะแกะออสการ์แกะลูก โอ้โห เอาอันใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใช่ของตัวเองด้วย
เออ
Oskar, kato täällä. Mitä siellä on?
ของขวัญวันนี้ที่รอคอย
รอคอยทั้งวัน
<laughs> รอคอยทั้งปีสิลูก
Ai se narukin on.
ปีหนึ่งก็จะได้หนหนึ่งนะคะ ของขวัญอีหยังล่ะแม่นของเธอบอกว่าแม่นของแม่ติ
ของหนู
เบิ่งจบดีดู เบิ่งซื้อจบดีดู
เขียนสื่อหนูเด้อะไรคะแม่
ดูท่าทางจะต้องเป็นของครอบครัวนะแบบนั้นอะ
นั่นน่ะสิหรือ
Kenen?
Tää. Onko se JJ?
ตามมาไหม
Niin on tämä.
เออแต่เจซื้อให้
เออเจเจซื้อให้พี่กายเหรอ
เออ มันไม่มีชื่อไง
<laughs>
Kiitos เจเจ
โอ้โห
อยากได้นะ
จริงเหรอ เออ
เก็บไปใช้บ้านตัวเองเลย
Ja siellä on sitten se,
เก็บทีละนิดทีละนิด
rypistä sitä
โอ้โหจะใช้อะไรเดี๋ยวก็ไปเมืองไทยค่ะ ไม่ได้ใช้บ่วงแบบนี้ราคา
Tiimiin. Siellä on se joku koodi vai mikä se on.
อีก อีกปีครึ่ง เธอก็ต้องไปเมืองไทยแล้วค่ะ
Niin, mutta siinä ilmeisesti kuitissa on sitten varma.
ออสการ์ ออสการ์ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Täällä on tää sun örkki.
ไม่ดู น้ำหอมดีโอดูซิมันจะอันเดียวกันกับที่หนูชอบไหม
ก็มันก็ต้องอันเดียวกันอยู่แล้วอะถ้าเธอ request มายี่ห้ออะไรอะ
ดีโอไง
เออ
มันเป็น signature ของหนู
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมีดนะ
เดี๋ยวโอ้พอดีเลยแกะใช้ที่บ้านพอดีเลย
อะไร
รุ่นเดียวกันที่บ้านเลย
Katos Oskar, mikä täällä on. Vaikka
ชุดหมี เอกินอสตา
Kiinnostaa kaikki muut paitsi omat.